ีขอทีที่26จัดมาสวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกวาลทั้งเจ็บประวานจะลดปวดกืนจะหายไปกล้วยใตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นฟรี ถ้าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โสะบัดแขนซ้ายขวาโบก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 โากโบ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 ิดบกดบกดเกโบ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 ิปบกโบกโบกโบิปบกโบดโบกโบกโบบกโบกโดกปบก ต่อไปผ้าปั่นเสือหมอบพ้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชุสูงปันปันปันสองันปันปั่น้ายปันปันปันข้าปั่นปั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 ่นปันปัน ขอบุกทุกคนที่ร่วมกันบินปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปันไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่20